ก็ในช่วงปีแรกที่ไปก็ ผมไปในฐานะนักร้องนะครับตอนแรกแล้ว
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็ ร้องเพลงจีนที่นั่นแล้วก็
อืม
ช่วงโปรโมทจะต้องอยู่ที่ไต้หวันตลอดซึ่งก็จะมีทีมงานคนไทยอยู่ด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะอยู่คล้ายๆกับเป็นคอนโดครับของบริษัทแล้วก็ เสร็จงานไปก็จะมีแฟนเพลงขับมอเตอร์ไซค์ขับรถตามมาแต่ว่า
อืมครับ
พอเราขึ้นไปที่ห้องเนี่ยแทนที่เขาจะกลับบ้านเขาก็รอที่เรารอแบบว่าอยู่ชั้นล่าง
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดมองจากชั้นสองไปจะเห็นแบบคล้ายๆกับเหมือน แบบนอน <laughs> นอน
เหรอ
รออยู่เลยใช่ไหม
นอนริมถนนใช่ครับเนาะ
คือเฝ้าเลยใช่ไหมฮะเฝ้าเลยนะฮะคลั่งไคล้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผม เฝ้าจนถึง เช้าคือถ้าเกิดแบบนี้คือเมืองไทยก็มีนะพี่แต่ว่าที่แปลกที่เต้ไม่เคยเจอก็คือมีแฟนเพลงที่ค่อนข้างจะ
ครับ
crazy คือเขาสักเป็นรูปหน้าเต้ที่แขน
อุ้ย
ที่แขนเหรอคะ
ใช่ครับผม
เหรอครับอ๋อ
เป็นรูปหน้าเต้ที่แขนครับผม
เป็นหน้าคุณเต๊ะเลยเหรอฮะ
ใช่เป็นหน้าตอนช่วงปีแรกๆที่เต้เข้าวงการของไต้หวันนะแต่ว่า
โอ้คลั่งไคล้กัน
เขาบินตามมาเมืองไทยด้วยซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครบอกเต้แต่ว่าก็จะมีแฟนเพลงนั่นไงนั่นไงคนนั้นคนนั้นน่ะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชายคะ
อืม
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเหรอคะ
ครับ
อืมเปลี่ยนอาชีพเลยจากนักร้องเป็นนักแสดงไปเลย
ใช่ครับคือช่วงแรกๆที่ไปเนี่ยคือเราไปในฐานะศิลปินไทยที่ไปออกเทปแต่ว่า
อืม
คืออย่างวงการเพลงไต้หวันค่อนข้างจะพัฒนาเร็วมากซึ่ง
ค่ะ
ครับ
มีศิลปินใหม่ๆเยอะมากซึ่ง
ค่ะ
อืม
เต้เพิ่งจะเรียนภาษาจีนก่อนไป
ครับ
เพราะฉะนั้นภาษาจีนเต้ไม่ถึงขนาดที่ 100%
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาร้องเพลงมันจะมีปัญหาเยอะมาก
อ๋อ
วิธีการสื่อสารกับแฟนเพลงวิธีการออกเสียง
ครับ
ก็เลย
อืม
คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรายังคงแบบว่า
ถ้าจะร้องเพลงอยู่
ย่ำอยู่กับที่ผมว่ามันน่าจะแย่แน่ๆก็เลย
อืม
ตัดสินใจลองเล่นละครดูซึ่งก่อนนั้นได้เคยเล่นละครที่เมืองไทยอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราไปเล่นละครจีนเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบมากอย่าง
ครับ
เรื่องแรกที่เต้เล่นเป็นจอมยุทธ
อืมเหรอฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเหมือนเราตอนเด็กๆอะพี่แบบว่า
เออฮ่า
เห็นบินไป
เห
ความ
ใช่
รอฮะ
ใฝ่ฝันของเราเลยเนี่ยได้ห่อเนี่ย
ใช่พี่
เหรอฮะ
เป็นสลิงดึง
แต่ถ้าพี่ห่อแล้วพี่อาจจะไม่อยากห่ออีกเลยพี่เพราะมันทรมานมาก
ทำไมคะเวียนหัวเหรอ
ทรมานคุณเข็มก็ด้วยเรื่องภาษาที่บอก
ครับผม คือด้วยภาษาแล้วก็คือกำลังสนุกกับการทำงาน
อืม
นักแสดงอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆคือช่วงอยู่ไต้หวันเนี่ยมันมี อะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยเจอที่เมืองไทยพี่อย่างเต้บอกเรื่องแฟนเพลง
อืม อ่า
ค่ะ
แล้วก็ วิธีการแสดงออกของแฟนเพลงบางครั้งค่อนข้างจะเยอะซึ่งบริษัทก็กลัวพี่เพราะมีคล้ายๆจดหมายขู่ก็มีเหมือนกันจน
อืม
อืม
เหรอฮะ
กระทั่งมีบริการดพี่
แต่ว่ามีเรื่องนึงนะคะเล่นเรื่องเซียวเดชเซียวฮือยี
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะเล่นกับหลินจื้ออิงมีคนบอกว่าหน้าเขาคล้ายหลินจื้ออิงมากนะแล้วก็มีแฟนๆทักผิดด้วยมีวีรกรรมนี่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม เหรอครับทักผิดคนเลยเหรอกับ
ก็ ผิด
ใช
หลินจื้ออิง
ใช่คือช่วง
่
นั้นตอนที่ได้ไปไต้หวันเนี่ยคนจะบอกว่าหน้าคล้ายกันใช่ไหมครับแล้วก็พอดีเป็นผู้จัดการคนเดียวกันด้วยแล้วเขาก็เลย
ครับ อืม
สร้างละครขึ้นมาเรื่องหนึ่งซึ่งเล่นเป็นแฝดแล้วก็ไปถ่ายที่ทางประเทศจีนคือเป็นเรื่องแรกที่ได้
อ๋อ
อืม
เล่นเป็นจอมยุทธนะครับ
อืม
แล้วก็กับหลินจิงคือค่อนข้างจะสนิทกันเพราะว่า
ครับ
ก็คือ คุยใช่แล้วก็แบบว่ามีครั้งหนึ่งคือจะมี
ร่วมงานกันด้วย
แบบคล้ายๆแฟนคลับเขาเข้ามาแล้วก็เขาก็มองเต๊ะแล้วก็
อืม
หลินจิง
งง
หรือว่า
คนไหนวะเนี่ย
อ๋อเหมือนดูโฟโต้ฮัน
งง
เหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยนะเปรียบเทียบกัน
คือด้วยอาจจะเป็นเพราะด้วยชุดมั้งครับก็เลยมาเลยมีบางมุมที่คล้ายกันมาก
อ๋
อืม
แล้วก็
อเป็นแต่งจีนจอมยุทธ
หลินจิงเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วแล้วผมก็ชอบเล่นขี้เอ้ยผมก็ชอบขี้เล่นเหมือนกันถูกไหมครับก็เลยผมก็เลยแบบว่า
ขี้เล่น เริ่มตลกแล้วฮะเริ่มตลกแล้วนะครับ
อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก
อย่าตลกมากตลกมากเดี๋ยวจะไม่หล่อนะฮะนะฮะ
ครับขอโทษทีครับก็เลยแบบว่าก็เลยแกล้งก็คือแบบว่าให้เขาเนี่ย พยายามพูดภาษาจีนไม่ชัด
อืม
เพื่อปลอมเป็นเต๊ะ
อ๋อ
อ่า
แล้วผมก็พยายามแบบว่าโอ้โหแบบว่าเต็มที่ในภาษาจีนแล้วก็แบบว่าผมก็ปลอมลายเซ็นเป็นหลินจิง
อ๋อคนมาขอลายเซ็นแล้วก็
เออ
ใช่เขาก็ไม่รู้เขาก็โอ้หลินจิง
แกล้งปลอม
กลมกลืนไป
ตายแล้วใจร้ายเลย
รู้สึกผิดเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ครับ
ครับครับ
ครับหวังว่าคงไม่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ไม่ป่านนี้นะกลับไปแบบว่าแปะไว้หัวเตียงนะโอ้หลินจื้อยิงโดนหลอกซะเรียบร้อย
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขำๆดีนะพี่ครับผม
เออก็แปลกดีนะแฟนๆที่นู่นเนาะ
น่ารักดีเนาะ
ครับ
ใช่
เออ
ผู้หญิงสาวคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาสนิทกับคุณด้วย
เออเออ
คนใกล้ชิด สืบมาเดี๋ยวเขา
น่าจะสนิทมากด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวเห็น เราไปพบกันเลยไหมคะ
ครับ
ขอเชิญพบกับคุณต๋ำภัทริกาเศรษฐกรค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนยังไงพี่
ใครคะเนี่ยเชิญนั่งค่ะ
ฮะ เป็นใครมาจากไหนเออ
แฟนหรือเปล่าคะ
นามสกุลเดียวกันเป็นอะไรกันฮะ
ใช่แต่งงานกันแล้วเหรอคะ
เป็น
คือจริงๆไม่อยากจะบอกค่ะ
ครับ
วันนี้ก็คือจะมาเปิดที่รายการ
เนี่ยจะบอก
นี่เดี๋ยวแฟนๆไต้หวันดูจะผิดหวัง
นี่เป็นเซอร์ไพรส์นะเราแอบซุกเขาไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวก่อน จริงผมสงสัยแต่เมื่อวานแล้วนะ
ทำไมเหรอ
อยู่บ้านทาเล็บใช่
อ๋อเหรออ๋อเริ่มมีทาเล็บมีอะไรด้วย
ก็
น้องสาวครับพี่
น้องสาวนะครับ
โอ้ไม่ทันได้พูดเลยนะ กลัวขายไม่ออกเหรอจ๊ะ
โอ
โอ้โหโดนเลยผมจะยุ่งเลย้เนี่ย
แต่ทราบว่าคุณเต้ห่วงน้องมากห่วงน้องสาวคนนี้มากเลยฮะ
มากค่ะ
ก็
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าการแต่งตัว
พอสมควรครับ ครับ
หรือว่าอะไรต่อมีอะไรห่วงขนาดนั้นเพราะอะไรฮะ
คือ ก็
ดู
นี่อย่างชุดอย่างเงี้ยอย่างชุดอย่างเงี้ยคือปกติไม่ให้ใส่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใส่ครับ
เพราะอะไรครับคุณเต้ห่วงขนาดนั้นเลย
เป็นห่วงครับเพราะว่าจริงๆคือไม่ใช่ห่วงหรืออะไรแต่ว่าค่อนข้างคือผมเป็นคนที่ดูข่าวเยอะไงพี่แล้วมันมีข่าวไม่ค่อยดีที่แบบผู้หญิงโดนรังแกเยอะซึ่งผมค่อนข้างจะห่วงตรงนี้
อืม ห่วง อืม
โทรมาเช็คเลยค่ะแบบอย่างล่าสุดไปเป็น
เหรอ
MC ของ Honda ก็แบบ
เออ
ฮัลโหล ชุดเป็นยังไง
อืม
อ๋อเป็นกระโปรงพี่เต๊ะสั้นไหม
อืม
ทำเสียงนี้ค่ะสั้นไหม
อืม
อ๋อไม่สั้นพี่เต๊ะแบบว่าประมาณเหนือเข่าขึ้นมาประมาณไหนต่ำลงมากี่นิ้วกี่คืบอะไรเงี้ยค่ะก็แบบว่า พี่เต๊ะไม่สั้นมากค่ะอะไรเงี้ยแล้วเสื้อเป็นยังไงใส่เดี่ยวหรือเปล่าหรือเกาะอกอ๋อเป็นเสื้อธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับคือห่วงอะพี่ห่วงคือ
เออเออแต่ก็เข้าใจเข้าใจหัวอกคุณเต้นะเพราะว่า
เขาไม่ห่วงห่วงแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขามีกล้องแล้วไงถ่ายรูปใช่ไหมก็ให้น้องเขาถ่ายไปให้ดูสิ
เออใช่
ไม่แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งคือมีคนเขาบอกมาว่าเนี่ย
ครับผม
คุณเต้ติดน้องมากติดตามมากขนาดไหนอะ
ติดน้องเหรอครับ ติดลักษณะแบบไหนบ้าง
คือ ก็คือติดคือหมายถึงว่าคือ อาจจะเป็นว่าเวลาไม่ค่อยอยู่ด้วยกันมั้งครับก็คือกลับมาส่วนมากก็ใช้เวลากับครอบครัว
อื ม อืม
ก็อยู่กับน้องแล้วก็อยู่กับพ่อแม่
อืม อืม
ติดไหมก็ จริงๆคือในชีวิตเต้ก็มีคนให้รักไม่กี่คนนะพี่ก็มีคุณพ่อแม่แล้วก็น้อง
อุ้ยรักพี่ก็ได้นะ
ไม่ต้องร้อง
เลย
เออรักพี่
ทะลึ่งเล่นเรื่องเราตามเนี่ย
เขาจะซึ้ง
เขากำลังจะซึ้ง
เขาจะซึ้งนี่มาทำเสื่อมอีกแล้ว
พี่เชื่อผมเป็นคนที่จริงจังนะพี่อะไรที่พูดเล่นๆระวังนะพี่
โอเค
อ๋อ สวยสวย
ก็เข้าทางเลยครับเป็นคนประเภทเดียวกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ ก็คือพยายามจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดนะครับแต่ว่า
อืม ถูกต้องฮะ
ทีนี้ไม่ได้กลับมาตั้ง9 เดือน
9 เดือนนี้แล้วก็กลับไปคราวหน้าอาจจะอยู่ ก็คงประมาณเกือบปีเหมือนเดิมครับซึ่งคราวนี้มีเวลาประมาณเดือนกว่าๆก็คงจะ
อืม
อยู่กันให้ใกล้ที่สุดนะครับ
แล้วเขาโทรหาบ่อยไหมคะ
โทรบ่อยค่ะก็ช่วงเนี่ยค่ะที่กลับไป9 เดือนเขาวเนี้ยโทรมาบ่อยมากโทรมาก็ล่าสุดก็โทรมาร้องไห้
อืม เนาะมีร้องไห้
ร้องไห้เลยค่ะ
ร้องไห้
ด้วยเหรอฮะ
แบบคุยไปคุยมาแล้วก็แบบร้องไห้เหมือนคิดถึงน้องอะค่ะคิดถึงครอบครัวด้วยคิดถึงพ่อคุณแม่
อืม เหงาว่างั้นอยู่ทางนู้น
ใช่ค่ะ
อ้าวซึมแล้ว
มีบ้าง
อ
เริ่มซึม
<laughs> คือ
ืม
เต้เป็นคนที่ไม่เคยมีรูปคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านในกระเป๋าตังค์เพราะว่า พยายามที่จะไม่คิดถึงไงพี่ไม่ใช่ไม่คิดถึงคือพยายามไม่เห็นเพราะเห็นแล้วมันจะคิดไงแต่ว่าเรากลับมาไม่ได้
อ๋อ ครับ อืมอืม
ก็ เป็นช่วงที่ได้ถ่ายละคร ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นละครที่เกี่ยวกับพูดผีวิญญาณเนี่ยแล้วก็
อืม
มัน ในเรื่องมันจะพูดถึงระหว่างชีวิตระหว่างคนกับเป็นจิ้งจอกขาว
อืม
อืม
ซึ่งเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ซึ่ง มันด้วยบทด้วยเนื้อหาต่างๆมันทำให้มันเกี่ยวกับความรักหมดเลยซึ่ง
อืม อืม
พอเต้ยิ่งเล่นปั๊บเนี่ยเต้ยิ่งเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราต้องการความรักเหมือนกันนะพี่ซึ่งในหนังมันให้ไม่ได้มันแค่
อืม
พุ่งกับบอกคัดก็คือจบ
ครับ
พอเรากลับมาที่ห้องเราก็ เหมือนความรู้สึกนั้นมันยังอยู่พี่ซึ่ง
อืม
มันหาจากใครไม่ได้ก็คือนอกจากคนที่บ้านอย่างเดียว
ใช่
แล้วก็
อืม
โทรเข้ามาแต่ว่า
โทรหา
ใช่ค่ะ
โทรหาคุณน้องครับ
ช่างน่าเห็นใจ
คุณ
คุณ
น่า
น้องค่ะอ่ะ
น้อง
เห็นใจ
แล้วอยู่ที่นู่นไม่มีใครเลยเหรอคะไม่มีแฟนไม่มี
ไม่มีแฟนไม่มีกิ๊กไม่มีอะไรเหรอฮะที่
แฟนไม่มีนะครับกิ๊กก็มีครับ
อืม
อะไรนี่
อะ
เมียนั่งอยู่ ฉันเดือดร้อนแทนนะเนี่ย
คนไหนพี่คนไหนครับคนไหนครับ
เปล่า
เนี่ย
คือเห็นเขา
โอ้
เห็นว่าเขายังทำได้ครับก็ดีใจด้วย
โทษครับโทษครับโทษครับ ไม่ครับคือเป็นเพื่อนๆกันมากกว่าครับ
อ๋อ
อืม
ผมแต่ว่าความรู้สึกมันต่างกันนะพี่คือการ
ค่ะ
ครับ
ที่เรารู้จักคน
ถ้าจะคบใครจริงจังฮะ
ข้างนอกกับคนที่สายเลือดเดียวกันมันคนละอย่าง
อ๋อใช่ใช่อืม
แล้วคุณหนอมเคยไปที่นู่นไหมคะเคยไปไต้หวันไหมทำไมไม่ให้น้องไปอยู่เป็นเพื่อนเลยล่ะ
ไม่เคยค่ะ
เปลืองครับไม่ใช่
กินจุแล้วครับ
กินจุ
กินจุค่ะ
หรือว่า
อันนี้จริงครับกินจุครับไม่ครับจริงๆคือตั้งแต่ได้เข้าวงการมาเนี่ย
จริงเหรอครับ
น่าจะนับครั้งได้อย่างวันที่คุณพ่อมา
ครับ
ซึ่ง เต้เชื่อว่าไม่น่าเกิน3 ครั้งนะที่ได้ทำงานในวงการแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า โดยเฉพาะถ่ายละครซึ่ง
อืม
เหมือนบ้านจะเป็นคนกาญจนบุรีครับก็คือคนต่างจังหวัดนะพี่ซึ่งเวลาเราดูทีวีเนี่ยเราจะเห็นเฮ้ยดาราสวยนะพระเอกหล่อนะ
ครับ อืมอืม
5 นาทีถูกไหมครับ
ครับ
แต่เขาถ่ายกัน5 วันถ่ายกันกี่ซึ่ง
อ๋อเห็นเห็นแป๊บเดียว
คือไม่อยากให้เขาเห็นใน ช่วงเวลาทำงานซึ่งมันลำบากนะครับเหมือน
อืม
อืมใช่ใช่
คืออยากให้เขาเห็นแบบไอ้เนี่ยหล่อๆละสวยๆก็พอดีกว่าย้ายไปเห็นในช่วงที่เวลาที่มันต้องมานั่งจำบทหรือว่าถ้าเกิดไปจีนเงี้ยต้องมาผูกสลิงห้อยไปห้อยมา
อืม อืม อืม
ทั้งวันอะไรเงี้ยครับซึ่งมัน
อืม ยิ่งกว่ามันจะออกมา5 นาทีนี่นะ
ใช่คือมัน
แสนเหนื่อยกัน
คือเรารู้สึกว่าเขาคงต้อง
เนาะ
ใจก็คงจะ
เนาะ
อืม
ก็เลยไม่อยากดีกว่า
ความรักกันเนาะ
คือต่างคนต่างห่วงอะครับ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
แต่นี่ดีนะคะเห็นหน้าค่าตากันไปเลยนะวันนี้เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดินด้วยกันเนี่ยคนคิดว่าเป็นแฟนแน่นอน
อุ้ยมีหลายคนค่ะคิดเพราะว่าเคยเดินกับพี่เตแล้วพี่เตเขาชอบแบบว่า กอด
ชอบกอดครับ
อ่า
ชอบกอดแล้วหอมแบบ
คือติด หอม
อืม
กอดคอหอม
อ๋อ
แต่เป็นเราเรา
แก้ม
ติดอยู่
ก็ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่
นะเรา
อย่างนี้
พี่เวลาผมเจอน้องที่
ไปเห็นข้างนอก
airport ผมจัดมาอย่างเงี้ย ประจำคือมันติดไงพี่มันติดไงคือ
เออ อืม
มันมีอาการหมั่นเคี้ยวพี่เคยหมั่นเคี้ยว
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ๋อคิดถึง
คิดถึงมัน
ถ้าคือถ้าสนิทกันมัน
น้อง
ใช่สนิทกันครับแต่จริงๆแล้วตอนเด็กๆไม่เคยถูกกันนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
จะแกล้งกันตลอดแล้วแบบว่า
อืม
น้องเป็นคนที่ อารมณ์หงุดหงิดง่ายแล้วเต้ยิ่งแกล้งไงพี่เต้เป็นคนขี้เล่นจะแกล้ง
อ่าแกล้งแล้วได้ผลก็เลยยิ่งแกล้ง
ได้ผลแต่ว่าจะโดนตีทั้งคู่
อ๋อ
แต่ว่าพอช่วงที่เต้ไปไต้หวันปั๊บเนี่ยคือ โอ้โหพี่แบบว่ามันแปลกนะคือ จริงๆไม่ใช่คนตั้งใจเรียนเท่าไหร่
อืม
แต่พอช่วงที่เต้ไปไต้หวันปั๊บเนี่ย
อืม
มันห่างไงพี่เขาคงเริ่มคิดถึงเราเราก็เริ่มคิดถึงเขา
อืม ครับ
สิ่งที่ได้สอนที่ได้เตือนเนี่ย เขาจำหมดแล้วแบบว่าเขาตั้งใจเรียนมากซึ่ง
อืม อืม
ถึงแม้ว่าเกรดจะไม่ได้3กว่าอะไรแต่ว่าคือเรารู้เขาตั้งใจเพราะมีครั้งหนึ่งคือตอนนั้นไปกาญจนบุรีแล้วก็ไปคล้ายๆไปนอนรีสอร์ทกันนะครับแล้ว
ค่ะ
ผมก็ยังไม่นอนแล้วเขาหลับก่อนเขาก็หลับแล้วเขาก็พูดภาษาฝรั่งเศส
อืม
bonjour
อ๋อเหรอ
<laughs> โอ๊ยเราเมอเป็นภาษา
ละเมอ
แสดงว่า
ฝรั่งเศสเนาะ
ละเมอพี่
คร่ำเคร่งอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆ
ละเมอค่ะ
ใช่คือพี่อะผมฟังผมร้องไห้เลยนะแบบว่า
นะ อืม
คือขำไม่ขำนะพี่ <laughs> แต่แบบว่าด้วยความที่คือผมเข้าใจว่าคนเราถ้าละเมอหรือว่าอะไรสักฝันคือหมายถึงว่าเราต้อง
<laughs> ใช่ถ้าถึงขั้นฝันนี่แสดงว่า
คือสมมติเราตั้งใจมากๆจนถึง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แบบว่าตอนนั้นก็คือฟังก็ร้องไห้